ค่ะข่าวนี้เบรกนี้เล่นเอาตกอกตกใจกันทั้งเบรกแล้วนะเดี๋ยวเรามาพักอารมณ์กันบ้างดีกว่านะคะกับช่วงนี้เลยค่ะเจ๊าะแจ๊ะริมจอของเราบอกเลยว่าเราเนี่ยอินละครนักแสดงเนี่ยเวลาเขาเล่นเขาก็อินกับบทบาทเขาเหมือนกันเหมือนผู้ชายคนนี้เลยคุณก็อตจิรายุค่ะบอกเลยว่าพร้อมมากคนนี้นะคะจะพร้อมเรื่องไหนไปติดตามกับช่วงเจ๊าะแจ๊ะริมจอ
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
เฝ้าถามตัวเองทุกวันว่าต้องทำยังไงกับความหล่อละมุนของผู้ชายคนนี้ก็อตจิรายุละครกลับมาอ่อนไม่ทันไรก็แจกรอยยิ้มขยี้หัวใจทันทีแล้วดูคุณเขาหาทำด้วยลุคอินละครแม้ตอนอยู่บ้านไล่จากท่อนบนใส่สูทอย่างเหล่ท่อเอ้ยหล่อเท่พอถึงท่อนล่าง เคสูทกางเกงวอร์มเข้ากันเข้ากันหยิบจับอะไรก็ดูละมุนอบอุ่นหัวใจไม่เว้นแม้แต่สิ่งเนี้ย หมับถั่วผูเขาให้สงสัยจะหิวเชื่อแล้วล่ะค่ะว่าบทคุณอำพลนี้มันกร้าวใจไม่ว่าก็อตจะทำอะไรก็ตกหลุมรักวนไปอยู่ดี
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ